รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการเซียนโอเกะสำหรับวันอังคารนี้พิเศษกว่า เพราะว่าเป็นวันรวมมุกเด็ดของรายการเซียนโอเกะครับ ขอบอกเลยนะครับว่ารับประกันความสนุกกับมุกเด็ดๆ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
นี่อย่าคุยนาน อย่าคุยนาน
ทำไมคะ
เดี๋ยวไม่มีคนจัดรายการวิทยุ
ใครอ่ะ
ดีเจบุ๊กโกะ
เป็นมุกแบบว่าขำแบบรีรัน สดอาจจะยังไม่ขำแต่ว่าเดี๋ยวคนดูจะไปขำตอนรีรันอีกทีหนึ่ง
ไม่ถ้าฉลาดจะหัวเราะเลย
แต่ว่า
เดี๋ยวโง่อะ
เดียวเลย
เข้าเรื่องกันดีกว่า
คือพี่ชอบนะเวลาเปิดเพลง
พี่เป๊ะเวลาคุยทำไมต้องอ้าขาให้กว้างขึ้นครับ
บอกเลยว่าหนูไม่มองหน้าพี่เลยอ่ะ
ทำไม
หนูมองขาพี่เป๊ะอย่างเดียว
พี่เป็นคนเปิดเผย
นี่ไง
พี่ชอบเวลาเปิดเพลงอ่ะ พี่ฟังประจำ
บุกโกะก็ยังอยู่บุกโกะก็ยังไม่กลับ
พี่เป้หนูขอร้องให้พวกเราได้นับถือพี่เหมือนเดิม กราบละเอางี้ดีกว่าหนูเคารพพี่มาตลอดพี่เป๊ะ
เดี๋ยวพี่เอากล้วยให้
เอากล้วยให้ใคร
แล้วฝากไปให้ด้วยแล้วกัน
เขาไม่ได้โชว์ช้า
เอาเหรอ พูดจบยัง
ยัง
มาชมความสนุกกันต่อครับกับโชว์ของน้องพลอย ในกิจกรรมโยคะ ต้องจับตาดูมุกของพี่เป๊ะให้ดีๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
จบฉีกค่ะ
ครับผม
ครูครับ
เดี๋ยว
ท่า basic มาก
basic มากครับครูครูก็ไม่ได้แคร์ลูกศิษย์อีกแล้ว
ขอบคุณน้องชะโอขอบคุณครูด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เขาก็พยายามนะ
ค่ะ
ทำได้ไม่ได้ก็พยายาม
ปกติทำได้ค่ะวันนี้ขาเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะ
เป็นอะไรอะ
ปกติทำได้วันนี้ขาเป็นอะไรไม่รู้ทำไม่ได้
แล้ว
เป็นอะไรอะ
ครับถามพี่เป๊ะฮะ
ขาเป็นอะไร
ขาเป็นอะไรครับปกติเวลาที่ทำได้แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันทำไม่ได้
ขาอยู่ติดกับตัว
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วก็ทุกคนก็ไปโอ้
ก็โยนให้ไง
ต่อไปนี้เรามาตกลงกันก่อน
ว่า
ถามพี่เป๊ะกับป้าป๋อง
สองคน
เราถามแค่ว่า
ชอบไม่ชอบ
ชอบ
โอเค
เป็นคนที่มีสุขภาพดี
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาร้องเพลงมันเปล่งมาได้สบาย
ใช่
นะครับเพราะดูจากหุ่นรู้ แสดงว่ามีความอดทนสุขภาพดีแล้วก็ไม่แคร์ใครจะร้องก็ร้องไปนะครับใช้ได้ครับ
เอาละ
แสดงว่าปกติคุณพลอย ยืดได้มากกว่านี้
บิ๊กแต่ขาครบขาครบ
พลอยมีความอดทนใช่ไหมช่วยมานั่งอดทนกับพี่ตรงนี้แทนหน่อยได้ไหม
ขาครบแบบนี้ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
พี่
เพราะธรรมดาเขาบอกขาขาดขาขาด
พี่ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ไปต่อกันกับโชว์ของน้องเอมครับที่ขโมยหัวใจแก๊งปราบเซียนได้ทุกคนเลยล่ะครับโดยเฉพาะพี่แจ็คล่ะครับ
สุดยอดสุดยอดโอ้เป็นอะไรไปโอ้ช่วยประคองช่วยดูช่วยประคอง
อันนั้นเขาเป็นระดับอาจารย์นี่
แจ็ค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 เดี๋ยวแจ็คแจ็คกูไปดู นี่แจ็คลงมาหาพ่อโอ้โหพ่อเรียกเลยว่ะ
อย่าไปยุ่งเขาโอ้พ่อ
พ่อ
ไม่ใช่หน้าที่เรา
เรียกมาพ่อไม่ได้สกัดดาวรุ่ง พ่อเรียกไปดมมือ น่ารักดี
ขอบคุณคุณครูขอบคุณเจ้าโอขอบคุณครับ มา เรื่องการร้องการโชว์กันบ้างดีกว่า
ครับคุณจิ๊บ
ชอบเสียงเขาเสียงสวย ชอบรอยยิ้มชอบความมีหน้าผากของเขาคือดูดีอ่ะคือชอบผู้หญิงหน้าตาประมาณนี้น่ารักดีใช่ ก็ตัดเรื่องลีลาโยคะไปเนาะ ข้ามไปเลยดีกว่า
ไม่อย่าตัดเขามีการ adapt ระหว่างท่าเต้นให้มันสมานและสนธิกับท่าโยคะนะ
โอ้โหสมานและสนธิ
ยังไงครับลิลลี่
ในช่วงครูยกขาเขาก็มีแบบ ช่วงที่ครูยกขาขึ้นหน้า อย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ป๋าปองครับ
เดี๋ยวก็เอาใจลูกแจ็คหน่อย
เห็นไหมเห็นไหมพ่อลูกกันลูกสไตล์
ก็แม่ไม่อยากจะพูด
ไม่ต้องไปอิงใครเลยครับป๋าพูดมาเลยฮะ
ก็ดูงามทุกท่วงท่าอริยบทอะไรอย่างเงี้ยสมกุลสตรีไทยอะไรนองนั้นแม้ว่าการพลาดหกล้มอะไรก็ดูดีนะ
พ่อ จะเอาอ่ะพ่อ จะเอาตอนนี้เลยอ่ะ
โอ้ยน่ารำคาญน่ารำคาญเนาะ
เอาพี่เป๊ะบ้างดีกว่า
พี่เป๊ะฮะ
ครับ ชอบ ตั้งแต่เดินออกมาแล้ว นะดูกิริยาท่าทางหน้าตาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็การลีลาการร้องเพลงนี้ดี แบบเมื่อกี้ทำได้ก็ยอดแล้ว แค่เขายกขามาเราก็ยกนิดหน่อยพอไม่ต้องยกมากเดี๋ยวเคล็ดเราลำบาก
เป็นห่วงเขาด้วย
จริงๆเป็นห่วงแต่ไม่ถึงต้องถึงขนาดวิ่งขึ้นไปหรอกมันน่าเกลียด มันควรจะดูรู้สึกตัวเองบ้าง
มันประเจิดประเจ้อ
เอาแล้ว
ไม่ได้ทำตัวแบบพ่อลูกกันจะวิ่งกันทั้งคู่มันน่าเกลียด
เอาแล้วถ้าพี่เป๊ะจะเอาใครจะได้แล้วเนี่ยฮะ ได้แน่ๆเลยอ่ะพ่อ
มือที่สามระวังมือที่สาม
ระวังมือที่สามพ่อบอกระวังมือที่สาม
สรุปแล้วชอบนั่นแหละ
มาถึงคิวของคุณโอเปิลบ้างแล้วครับที่มาทำกิจกรรมต่อยมวยแต่ว่าจะมีมุกเด็ดมุกโดนอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับ อารมณ์นี้คุณโอเปิ้ลอยากเตะมากกว่าอยากร้องเพลงครับผม
ขอบคุณคุณก้องขอบคุณน้องเจ้าโหครับ
ก้อง
ไปพักรักษาตัวก่อน
คุณเป็นคนแรกที่อยู่ดีๆก็สลัดนวมมาใส่เองบ้าง
ใช่
แล้วก้องกลัวมากเลยรีบถอดนวมให้เลยอ่ะคือแบบกลัว
แล้วพอใส่นวมปั๊บดูเหมือนนักมวยมากกว่าก้องอีก ช่วงที่เขย่งโปรเจกต์เท้าเนี่ย กล้ามมันขึ้นมาเป็นลูกเลย กล้องถึงกับเซลอยอย่างนี้เลย
แต่ชอบมากนะตอนนางล่อเป้าใช่ไหม นางเตะหรือว่านางรับเนี่ยนางเป็นรุ่นสู้ผู้ชายนะนางรับสู้นักมวยแบบไม่กลัวมาไม้ไหนสู้ค่ะ
ปกตินางรับมือผู้ชายไปประจำอยู่แล้ว
ใช่คุณจริงใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นด้วยมาตั้งนานแล้วเพราะว่า น้องสาวผู้บอบบางของเราเนี่ย มีอะไรที่มีเสน่ห์ในตัวเหมือนกันนอกจากกล้าที่จะร้องเพลงกล้าจะเปลี่ยนมาเป็นชกซะเอง
ป๋าชี้ชัดเลยตรงไหนของเขาที่มีเสน่ห์ที่สุด
ผมว่าหน้าตาก็โอเคผิวสีแทนเนี่ยผมว่า ก็ถูกใจ หลายๆคนนะ
แล้ว
ใจ
ครับผม
ดูการยิ้มเขายิ้มหวานนะ
ครับผม
สองคนนี้อาจจะเป็นตัวหลอกค่ะ แต่ตัวจริงอยู่ด้านนี้ค่ะ
เฮ้ย ปูได้เนียนมากสุดยอด
แล้วคือเขาแววตาที่เขามองเขาเปล่งประกายลูกเลิกโทรมาไม่รับโทรศัพท์ตัดสายทิ้งนะ
เธอบอกลูกอยากมีแม่ใหม่ไหม
เอาซิยังไง
เสียงเพราะ เสียงร้องเนี่ยเพราะ แล้วก็ inner การแสดงเนี่ยจัดเต็ม เพราะว่ามองนี่ดูรู้เลยนะครับว่า อยากจะกินคุณก้อง
ก้องที่เป็นนักมวย
นักมวย คือแบบว่าตั้งรับแล้วมันไม่มันเนี่ย
ต้องลุก ต้องเป็นฝ่ายลุกรับไม่มันต้องลุกลุกรับเลิก
เหมือน เสร็จกูแน่เนี่ย
งั้นสบายใจวันนี้ พี่เป๊ะไม่ได้เมียใหม่แน่
ทำไมอ่ะ
ได้ผัวแทนนี่แหละ
มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ
ชอบ ชอบ
แหละก็ได้รับคำชมไปเยอะแยะ
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ ว่าไอ้มุกแป๊กๆเนี่ยมันก็ฮาได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยไม่มีที่ไหนล่ะครับแบบนี้มีที่รายการเซียนโอเกะที่เดียวล่ะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ารอชมความฮากันต่อครับ กลับมาสู่รายการเซียนโอเกะในเทปพิเศษ ตอนนี้ไปพบกับโชว์ของเหล่าแก๊งปราบเซียนล้วนๆเลยล่ะครับ จะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ให้เฟิร์นออกมาทำให้ดูดิ
อะไรอีกอะ
เนี่ยเขาท้าบอกให้เฟิร์นออกมาทำให้ดู
เอาเชือกมาครับ
ไม่ได้พูดอะไรคุณพูดอยู่คนเดียว
มา
นี่เลย
เพลงมา
ร้องด้วยนะ
ความพยายามเต็มร้อย
ไม่เดี๋ยวให้มันเข้ากันให้มันเข้าก่อน
ระวังแววไปปากเก็บ ไปปากเก็บ ลักเก็บ
ลองด้วย เต้นด้วยดิ
เหนื่อยป่ะ
ขอบคุณมาก
ผมว่าเนี่ยต้องไปฝึกเพิ่มอีกสักเล็กน้อยไม่งั้นลูกมันจะหลุดมือ
ยังไงฮะอันไหนขอลูกบาส
ต้องให้พี่แชมป์เข้ามาโชว์ดีกว่า
ไม่จริงๆผมไม่ใช่นักบาสแต่ว่า
เอามันต้องมี step เมื่อกี้ยังเลี้ยงได้เลย
มันจะมีบางเทคนิคเนี่ย <coughs> ที่ไม่ยากเนี่ย
เอางี้ในเมื่อได้คอมเมนต์มาขนาดนี้เอาเพลงมาด้วยเลยมา
เนี่ยไปด้วยกัน
จะต้องเนี่ยจะต้องมาแล้วแบบมาที่ไหน ดอกดอกอะไรมา ดอกดอกแล้ว โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่นแหละแค่นั้นแหละโอเค
ขอบคุณครับคุณแชมป์
คือลีลาดีมาก ลีลาดีมากแต่ต้องใส่เข้าไปอีกนิดหนึ่ง feeling แต่เข้าใจว่าเขาเหนื่อย
ต้องร้องเพลงด้วย
ทำได้ดีเป็นกำลังใจให้
ครับ
ไป
ความจริงเรานั้นเป็นอย่างไร โอ้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดโอ้ยเลย อาจไม่สำคัญเท่าไร แต่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กันอุ้ย ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมไป เหลือแค่เพียงเราเก็บความสุขปล่อยวันสุดท้าย เอ้ยยินดีที่ไม่รู้จักต้องเพียงรู้จัก แค่รู้ว่าก็พอจะรู้แค่คำว่าก้องพี่เองก้องพี่เองจัง รักเราไม่น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใจที่สุดแล้วโอ้ยก้องพี่เอง ยินดีที่ไม่โอ้โหย ไม่ต้องพี่เองแค่รู้ว่าโอ้ยพอใจแค่คำว่าไม่ รู้จัก รักเราไม่ได้น้อยลง ไหมแต่มีเธอใกล้ๆก็ใช่ที่แล้ว
โอ้โห
ผมชอบตอนนี้ยินดีที่ไม่
เฮ้ย เขาเก่งมากที่เขาสามารถได้ยินดีที่ไม่ก้องพี่เองรู้จัก ไม่พี่ก้องเองรู้จักเขากลับเข้าได้หมดเลยนะถูกต้อง
อันนี้ด้วยเพชรฆาตของเราขอบคุณคุณก้องและน้องชะโอครับ
ขอบคุณครับมา
ไม่ต้องเราอยู่นี่ก่อน
มาถามคณะกรรมการ
ปฐมพยาบาล
คนนี้เลยคนแรก
เสียงดีรับรู้ได้ถึงความที่พี่เป็นคนที่มีเสียงดี
เนื้อเสียงนะ
เนื้อเสียงเขาเพราะนะแล้วก็เป็นเนื้อเสียงที่มีเอกลักษณ์ด้วยไม่ใช่แบบว่าทั่วไปคือแบบว่าถ้าสมมติเป็นนักร้องเราก็จะจำได้ว่าพี่คนนี้ร้องเพลงนี้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือขออนุญาตที่จะตัดคะแนนเลยคือตรงที่ว่าพี่โดนน้อยไปอ่ะ คือเวลาพี่โดนน้อยไปเนี่ยมันก็จะ act ไง acting ว่าโอ๊ยว่าเจ็บว่าเหนื่อยจริงๆมันไม่เท่าไหร่
ไม่เป็นไร ขอเชิญคุณก้องออกมาพร้อมอุปกรณ์แล้วให้เฟิร์นเป็นคนถือบ้าง
มาดิ
ครับผม
โด
มาอีกรอบ
มาดิ
มา
โอ้ชักช้าว่ะ
เน้นๆเลยนะ เน้นเลยนะ
ขนาดนี้
เฟิร์น
เจ้าแววเอามาใส่มือพี่
เร็วสิ
เร็วเร็วไอ้ก้อง
โอ้ยโอ้ย
ไปนี่
รอไว้โอ้ย
ไม่รู้ฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ว่าเป็นใคร รู้ไหมพ่อไป ว้าย พ่อกล้ามนะ
อ้าวงั้นเอาพ่อมาล่อเป้า
พ่อบ้าเหรอเขาติดงานแต่ว่ายากยอม ขอบคุณมากแจ้แวว
ขอบคุณครับ
นี่เขาเตะเบาๆให้เราด้วยนะ
เบาๆ
เจ็บเลย
ขอบคุณคุณก้องนะครับ
ออกมาแล้วพอ
คุณก้องครับอย่าเพิ่งไปไกลเผื่อมีใครกล้าท้าคุณอีก
ท้าทายอีก
ครับผม
ก็แปลว่าเดี๋ยวรอดูก่อนคะแนนเป็นยังไง
รอดูฮะพี่เป๊ะ
ครับ
เป็นไงฮะ
อยากลองด้วยไหมพี่เอาไหม
ของแบบนี้รู้อยู่แล้ว เบาๆไม่เจ็บหรอก
งั้นเชิญคุณก้องออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับผม
หมดแรงแล้ว
ก็โชคดีของพี่ไงที่ก้องหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนร้องด้วย
ร้องด้วยพี่ร้องได้ไอ้ตรงต่อยหน่อย
เอาตรงท่อนฮุกเลยแล้วกันเพลง
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าบ้าทางนู้นทางนู้น เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเคโอเค
ขอบคุณมากคุณพี่เป๊ะนี่ยังไม่เซียนจริงนะเรื่องริบบิ้นถ้าคนนี้เลยเตรียมมาให้เซียนริบบิ้นจริงๆ
ยังไง
เขาจะมาโชว์ให้เราดูด้วย
ถูกต้องครับผม
ปกฉัตรครับ
ไม่รู้กีฬาอะไรแต่ว่าต่อไปต้องป๋าออก
ผู้หญิงสวยมาก คือในฝันเคยอยากเป็นนักยิมนาสติกนะ
หุ่นได้หุ่นได้
ต้องร้องเพลงด้วยนะ
มีเพลงด้วยเหรอ
มีสิ
มาสิ
ได้ปะวะ
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
ครับผมและนี่ก็คือราชินีสกอยตัวจริง ให้ชัดๆ
คอมเมนต์เลยละกัน
เป็นไงชอบไม่ชอบ
แอมตัวเท่า
แหม
แอม
แหม
กลิ่นจักรแล้จิ๊บเป็นไง
แอมเราจะบอกว่า skill ของแอมเนี่ยคือ
ใช้เสียงเจ็ดเสียงเจ็ด
แอมคือเราอยากจะบอกว่าคือ skill ของแอมกับเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ คือมีความตั้งใจมีพลังมี power มีความอดทน แต่ว่าแป้นต้มหัวพี่เจมหายไปไหน
อะไร
เรื่องจะถอดอะไรตรงนี้
เดี๋ยวจิ๊บพูดให้จบก่อนไหมจิ๊บพูดอยู่จิ๊บมีการเต้นอย่างนี้แล้วแอมแป้นต้มหัวจิ๊บหายไปไหนเกี่ยวอะไรวะ
เอามาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
เจอแล้ว
พอแล้วไม่พูดละ
เฮ้ยเดี๋ยว
เขากลับละ
เข็มร้องให้ดูหน่อยสิอยากเห็นผู้ชายเอาขาวางที่ลูกบอลแล้วก็วิดพื้นดูอ่ะ
นี่แล้วยังบ่นอยู่เลยนะน้ำหนักขึ้นมา10 โลออกกำลังกายซะเลย
เพลงมา
โอ้จะเล่นเลย
เฮ้ยมันร้องยังเนี่ย
ยังอ๋อ นี่ไป
อะไรอ่ะ
หยุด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 
ไม่หาไม่หา ไม่หา วิดพื้น
ได้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้นี่มุกแถมตังเขายังไม่กล้าเล่นกันเลยนะเนี่ย
ไปนั่งตรงนี้
เฟิร์นไปไหนเฟิร์นไปไหน
ไม่อยากนั่งใกล้ไม่อยากนั่งใกล้มุกกักอะฝากเลขบัญชีเช็คบิลแล้วเชิญออกได้ไหมอ่ะ
คุณหมวยดูแล้วรู้สึกสลดใจ
คุณหมวยตอนแรกคุณหมวยก็ เสร็จพอเห็นวิดพื้นคุณหมวยยืนท่านี้เลย
ช็อกยืนช็อก ตกใจว่า
ไม่คิดว่าจะกล้าเล่น
สนุกกันเพลินเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ต้องพักสักครู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับเทปพิเศษสุดฮากันต่อครับ กลับเข้าสู่รายการเซียนโอเกะครับ กับเทปพิเศษ โชว์ลวดลายของแก๊งปราบเซียน ตอนนี้เรามาชมลีลาจากแก๊งปราบเซียนเป็นหมู่คณะกันบ้าง จะฮาขนาดไหนเนี่ยไปชมกันเลยครับ
เขาต้องเคยเต้นมาก่อน เพราะว่าจังหวะที่เขาเต้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง เรียกว่าแข็งแรง
เป๊ะมากเลย
แล้วก็มีความเป๊ะแล้วก็เข้ากับจังหวะเพลงได้ดีนะฮะ
ไหน
ป๋า
อะไรนะ
ป๋าเต้นไม่เหรอป๋าเต้น
ป๋าลีลาดเป็น
อยากดูแค่เอวเอง
ดูแค่เอวตรงนั้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่กล้าแล้ว
เห็นเป็นตัวแทนป๋าหน่อยเร็ว
ครับผมได้เลย
ป๋าขอบคุณและอันนี้ ป๋าไม่ป๋า
ดีมาก
โอ้ ขอบคุณโบ๊ทเลย
ไปด้วยป๋าไปกับป๋าอยู่แล้ว
ไปก่อน ผมจะไม่
ครับผมเมาเกา
เป็นไง step
แต่ step ป๋าเหมือนแบบรำวงมาตรฐานไทยอ่ะ
แล้วจิ๊บลีลาดได้ไหมครับ
ได้ไหมได้ไหมจิ๊บ
มาจิ๊บมาเลย
เวลาเสื้อผ้าเขาดูพลิ้วๆ
เสื้อผ้าเหมาะกับการลีลาดมากด้วย
ตรง
ไป
เนี่ยต้องเรียนรู้กัน
ป๋า
ยืดยืด โอ้นิดหน่อย โอเคเฮ้ยโอ้โห
คุณพิธีกรคะคุณสองคนจะไม่สนใจป๋าที่เขาไปกายภาพบำบัดให้คุณดู ป๋ามานั่งที่เดิม
อันนี้ได้ โอเคขอบคุณมากครับทุกคน เอางี้ จบมาให้หมดทั้ง5คนเลยครับผมมาให้หมดเลยมาเลย มา ชอบทำอะไรกันเป็นทีมนักก็มา
คุณแก้วอยู่หน้าเลยคุณแก้วนำ
แก้วนำอ่ะพร้อมนะครับ1 2 3เพลงมา
โอ้ยอะไรยังไงเลย
<laughs>
ขอบคุณมากครับ พอแล้วลูก
ขอบคุณแก๊งปราบเซียน
ครับผมโอเค
เอาล่ะครับ เวลาของวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วล่ะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้รายการซีนโอเกะยังอยู่ในช่วงพิเศษ เพื่อมอบความสุขเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมในปีใหม่นี้ ติดตามชมกันได้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ 2 ทุ่ม 15 ทางช่อง 28 นะครับ สวัสดีครับ